สวัสดีนักเรียนเกรดทีทุกคนนะครับ วันนี้มาเรียนเป็นคลิปวิดีโอวิชาคีย์บอร์ดนะครับ กับ teacher ธนาทิพย์อีกแล้วนะครับ เพลงเหมือนเดิมนะครับ <coughs> เพลง Pumpkin Man นะครับ เดี๋ยวมาเรียนให้เห็นภาพไปทีละส่วนเลยนะ เราก็จะมีวิดีโอปฏิบัติจริงนะครับ ให้นักเรียนปฏิบัติพร้อมกันกับ teacher อีกประมาณ teacher ขอให้นักเรียนเล่นพร้อมคลิปวิดีโอ teacher สักสิบรอบนะครับวันนี้นะ อ่ะมาดูครับ ก่อนอื่นนะครับ ทวนคอร์ดก่อนนะครับนะคอร์ดแรกนะครับ คอร์ด C เหมือนเดิมนะครับ เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะ โดมีซอนนะครับ โด มีซอน เลย อ่ะโดมีซอน คอร์ด จี เซเว่น ครับ นักเรียนดูดีๆ คอร์ด C นะครับ จี เซเว่น นักเรียนต้องถอยตัวแรกนี่ถอยตัวนี้เนี่ยมาหนึ่งเสียงเป็นตัว T นะครับ นะครับ หลายคนชอบเล่นผิดนะ ไปเล่นตัว T นู้น ตัว T สูงนะครับ เนี่ยชอบไปเล่น T นี้นะครับ มันต้องเล่น T นี้นะครับ ถอยจากโดไป นี่โดอยู่นี่ ตัว T ถอยไปเป็นตัวนี้นะครับ T ตัวฟาแล้วก็ซอน อ่าดูรูปคอร์ดดีๆนะครับ เนาะคอร์ด C อีกทีหนึ่งอ่าคอร์ด C นะครับ ต่อไปคอร์ด จี เซเว่น กลับมา C จี เซเว่น C อ่ะแค่นี้พอนะครับ อ่ะในส่วนของเมโลดี้นะครับ นะนักเรียนดูโน้ตด้วยนะครับ ดูโน้ตเนาะ อ่ะ โดมีซอนโดมีซอนซอนลาซอนฟามีเรโด นะครับบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองเหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ โดมีซอนโดมีซอนอ่ะดูโน้ตดีๆซอนลาซอนฟามีเรโด อ่ะในส่วนของซอนลาซอนฟามีเรโดนะครับ มันจะกระตุกกระตุกนะ จะกระโดดกระเดกนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นโน้ตเขบ็ตสองชั้นนะครับ ตรงซอนลาซอนอ่าเห็นไหมซอนลาซอนฟามีเรโด อ่าแล้วก็มาอีกส่วนหนึ่งตรงซอนลาซอนฟามีเรโดนักเรียนจะต้องทำยังไง ขยับนิ้วกี่ตำแหน่งครับ กี่ตำแหน่ง กี่ตำแหน่งครับ หนึ่งตำแหน่งนะครับ ขยับนิ้วหนึ่งตำแหน่งนะครับ จากนิ้วก้อยอยู่ที่ซอนขยับไปตรงเป็นลานะครับ ตัวนี้ นะซอนลาซอนฟามีเรโดอ่ะให้นักเรียน จินตนาการภาพตามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปวิดีโอปฏิบัติจริงอีกสักครู่นะครับ อ่ะอีกทีหนึ่ง one two three go โดมีซอนโดมีซอนซอนลาซอนฟามีเรโดโดมีซอนโดมีซอนซอนลาซอนฟามีเรโด อ่าเป็นแบบนี้นะครับ นะไม่ยากนะครับ อ่าเมื่อนักเรียนคล่องแล้วนะครับ teacher อยากให้นักเรียนกดพร้อมกันนะครับ ทั้งคอร์ดแล้วก็เมโลดี้พร้อมกันไปเลยนะ เพื่อความคล่องในการเล่นนะครับ แล้วก็ความไพเราะของเพลงนะครับ มีทั้งคอร์ดแล้วก็เมโลดี้นะครับ ถึงจะเป็นเพลงที่สมบูรณ์นะครับ อีกทีหนึ่งนะ อย่าลืมว่า ตอนโดมีซอนโดมีซอนเนี่ยนักเรียนเข้าใจอยู่แล้วนะครับ เป็นนิ้วปกตินะครับ โดมีซอนเหมือนที่เราวางเลยโดมีซอนต่อไป teacher บอกไปหลายทีแล้วตรงอะไรซอนลาซอนฟามีเรโดต้องทำยังไงครับ ขยับนิ้วหนึ่งตำแหน่งนะครับ ขยับมือทั้งมือเลยไปหนึ่งตำแหน่งนะครับ ซอน ลาซอนฟามี เรนะครับเรมันจะอยู่นิ้วโป้งพอดีเดี๋ยวไปดูในคลิป ในวิดีโอสาธิตนะครับตัวโดให้นักเรียนเอานิ้วชี้ข้ามนิ้วโป้งไปกด นะครับเพราะมันสิ้นสุดที่นิ้วโป้งนะครับ อีกทีหนึ่งคอร์ด อ่าเป็นอย่างนี้นะโดมีซอนโดมีซอนซอนลาซอนฟามีเรโด อ่า คอร์ดก็สองคอร์ดเหมือนเดิมนะครับ อ่าเมโลดี้อีกทีหนึ่งโดมีซอน โดมีโดกับมีเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้นนะครับโดมีซอนจังหวะจะเป็นหนึ่งและสอง สามและสี่นะครับ อีกทีหนึ่ง โดมีซอนโดมีซอนต่อไป part ต่อไปทำยังไงซอนลาซอนฟามีเรโด ทำยังไงครับ ขยับมือหนึ่งตำแหน่งนะครับหนึ่งโน้ตนั่นเองนะครับ แล้วก็ซอนลาซอนต้องกระโดกกระเดกนะครับ นะเพราะว่าเป็นโน้ตเขบ็ตสองชั้นนะ ซอนลาซอนฟามีเรโด อ่ะถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับนักเรียนลองร้องโน้ตตามที่ teacher ร้องนะ อ่ะอย่างนี้ครับ one two three go โดมีซอนโดมีซอนซอนลาซอนฟามีเรโด อ่านี่จะเป็นตัวช่วยให้นักเรียนนะครับนิดหนึ่งนะครับเมื่อนักเรียนร้องได้นักเรียนก็จะ สามารถเล่นได้นะครับไม่ยากไม่ยากเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปฝึกตามวิดีโอสาธิตของ teacher เลยนะครับ นะอีกสิบรอบนะครับแล้วก็พอ เท่านี้นะครับโอเคไปกันเลย
อ่าเตรียมตัว
One two one two three go. โดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโดโดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโด อ่ารอบที่สองครับ One two one two three go. โดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโดโดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโด อ่ารอบที่สามครับ One two one two three go. โดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโดโดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโด อ่ะมารอบที่สี่ครับ One two one two three go. โดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโดโดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโด รอบที่ห้า One two one two three go. โดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโดโดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโด รอบที่หก One two one two three go. โดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโดโดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโด รอบที่เจ็ดครับ One two one two three go. โดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโดโดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโด รอบที่แปดแล้วครับ One two one two three go. โดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโดโดมีโซโดมีโซโซลาโซฟามีเรโด รอบที่ ที่เก้าอ่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
One two one two three go โดมีซอนโดมีซอนซอนลาซอนฟามีเรโดโดมีซอนโดมีซอนซอนลาซอนฟามีเรโด
รอบที่สิบรอบสุดท้ายครับ
One two one two three go โดมีซอนโดมีซอนซอนลาซอนฟามีเรโดโดมีซอนโดมีซอนซอนลาซอนฟามีเรโด
โอเคครับ บทเรียนวันนี้ของเรามีเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนฝึกฝนแบบที่ teacher ทำนะครับสิบรอบเนี่ยนะครับ ที่ทำให้ดูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับ นักเรียนจะได้เล่นได้เนาะก็เมื่อเล่นได้แล้วเดี๋ยว teacher จะให้ส่งงานนะครับ แต่ยังไม่ใช่วันนี้นะครับ ใจเย็นๆไม่ต้องส่งนะ สวัสดีครับ